สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเรามาที่ฟาร์มมทสนะครับ วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามาดูระบบ ไบโอแก๊สกันนะครับว่าที่มทสจะเป็นลักษณะแบบไหน วันนี้เรามากับใครเอ่ย วันนี้เรามากับใครครับ
เออเวฟครับวิทยาศักดิ์อุดมสุขครับ
เออ <laughs>
สวัสดีครับ
เขากำลังยกมือทำอะไรกัน
วันนี้เรามากับใครครับ วันนี้เรามากับใคร
เออไปโลด
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะธนพรเกตทองมา บี หกหกหนึ่งหกสามสามห้า ไม้ค่ะ
ตอนนี้
สวัสดีค่ะ
รู้ครูอ่ะ
อ่าวลินทร์อักษรวิไล บี หกหกศูนย์เก้าเก้าเก้าสามบิวค่ะ
สวัสดีค่ะ แพมค่ะ พุทธิดาบำรุงสวัสดิ์ บี หกหกหนึ่งหกเก้าห้าสามค่ะ
วิธีทาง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 
วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย <laughs>
สวัสดีค่ะ วินิธาวงศ์สุวรรณรหัส บี หกสามศูนย์สี่เก้าสองค่ะ
วันนี้เรามา
อุ๋มอิ่มค่ะไว้สิ
<laughs>
อ๋ออ๋อค่ะ
วันนี้เรามาดูฟาร์มนะคะ เราจะมาดูพวกบ่อบำบัดบ่อผึ่งต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับ waste water ในรายวิชานี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูบ่อแก๊สนะคะว่าเอ่อจะมีลักษณะบ่อเป็นยังไงทำยังไงบ้างนะคะ
ว้าว
ตรงนี้นะคะ
น่าสนใจมากเลยว้าว
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตอนนี้เรายังไม่ได้กลิ่นอะไรนะคะ smell is good อยู่ค่ะ แต่เข้าไปข้างใน
อ่า
smell is not good แล้วก็ได้นะคะ
ว้ายเราเจอแขกรับเชิญพิเศษค่ะอาร์ต
ซูมได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ผู้อะไรเกียรติภาษา
อ่าซูมไม่ได้
คือผู้เชี่ยวชาญผู้ให้ความรู้
กำลังเดินมานะครับกำลังเดินมา อ่า ลักษณะของเราการทัวร์ฟาร์มมอเตอร์สนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นรถอีแตนนะครับ ขึ้นรถอีแตนประมาณรอบละสี่สิบคนเนาะลำบากมาก ขออนุญาตไม่ขึ้นเด้อ <laughs>
คนยืนนะคะ ทุกคนยืน
น่ามหัศจรรย์มาก ตอนนี้ก็ร้อน มาทำอะไรก็ไม่รู้
สานฝัน creator มากเลยค่ะตอนนี้
เอ่อ
ต้องสามรอบเนาะน่าจะเป็นรอบที่สองไม่ก็สามนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยโรงเรียนวิชานี้กัน
เรามาดูกันว่าเราจะเสร็จภายในบ่ายสามหรือเปล่าเนาะว่าเราก็จะมีเรียนบ่ายสามเหมือนกัน นี่มหัศจรรย์มากเหมือนแรงงานพม่าเลยล้อเล่นนะครับทุกคน นั่นคือเพื่อนในสาขาเรานั่นเอง ก็สนุกเลยล่ะ วันนี้เราจะมาทัวร์ฟาร์มมอเตอร์สอกันโดยรูปแบบลักษณะของคนงานนะครับน่ามหัศจรรย์มาก ซึ่งอันนี้จะเป็นล็อตแรกของการ tourist นะครับ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นรอบไหน เราก็รอต่อไป เย้
ก็วันนี้นะคะมีคนไปแล้วนะคะล็อตที่หนึ่งนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆนะที่กำลัง เอ่อ เป็น
ซุ่มไปเอาแนวตาคีหมูกลับมาแล้วนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆมาแล้วนะคะ
Creator YouTuber นะครับมหัศจรรย์มาก
Amazing
และนี่ก็จะเป็นธรรมชาติวิวฟาร์มมอสนะครับ เป็นอะไรที่สีเขียวสดใสมาก เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ ไม่ได้ เอ่อ คำว่าขึ้นชื่อฟาร์มมอสไม่ได้ดูเน่าหรือเหม็นอะไรแบบนั้นนะครับ เป็นวัฏจักร เป็นศูนย์ที่รู้สึกว่าสะอาดเรียบร้อยมีกลิ่น ไม่สร้างมลพิษต่างๆ แล้วก็ได้รับมาตรฐานต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดีสำหรับมหาลัยวิทย์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีด้วยเนาะ น่ามหัศจรรย์มาก เย้
ไม่ไปเอารถมาจอดในนี้ ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะคิดว่าเราจะได้รอบที่สามค่ะ ที่จะไปฟาร์มนะคะ เพราะว่ารอบนี้คนค่อนข้างจะเยอะ ไม่งั้นก็จะเป็นรอบที่เยอะอุ้ยดูรถ
รู้สึกว่าตอนนี้วุ่นวายมากนะครับทุกคน เพราะว่า
อุ้ย
จำนวนนักศึกษาสาขาสิ่งแวดล้อมเป็นอะไรที่เยอะมาก แล้วเราก็จะต้องขึ้นรถนี้ไม่รู้กี่รอบนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่วุ่นวายมาก เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นรอบไหนด้วย
พูดอะไรอยู่ครับอ้วน
วันนี้เรากำลังบ่นว่าเราจะได้ขึ้นรอบที่เท่าไหร่เนาะ สำหรับรถอีแต๊กอีแตนนี้
อ่า
<laughs> เป็นอะไรที่วุ่นวายแล้วก็ร้อนมาก
คนเยอะสะบัดเลยค่ะทุกคน งงเลยค่ะ ไปค่ะ
วันนี้พี่มายมากับใครเอ่ย น่ามหัศจรรย์เนาะ
มา
มากับใครนะ
อะไร มากับธรรมรักษ์ค่ะ ธรรมรักษ์ขับรถมาค่ะขี้เกียจค่ะ
แล้วธรรมรักษ์นี่เขาเป็นอะไร
เขาไปไหนน่ะ
คะ
เขาเป็นอะไรธรรมรักษ์
เป็นคนค่ะ
อืม รูปลักษณ์หน้าตาเปลี่ยนไป <laughs>
What is that เพราะเขาชวนอ้วนอ้วนไม่มากับเขาอ้วนไปกินข้าวกับแฟน
จริง กินข้าวไป
แซ่บบอกินข้าว
ไม่รู้เลยเหรอว่าเขานัดเที่ยงเลยเหรอ เออบ่ายก็เพิ่งมา
เออนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็คิดว่าเออบ่ายห้าสิบเช็คชื่อเดี๋ยวก็มามาเช็คชื่ออ๋อเปล่าบ่ายห้าสิบคือสิ้นสุดเช็คชื่อจบเลยสะบัดเออเที่ยงห้าสิบขอโทษแล้วกันสุธานนท์ทำไมล่ะ
เออ ขอความอนุเคราะห์จากอาจารย์ด้วยเนาะว่าส่งคลิปนี้ก็เช็คชื่อให้หนูด้วยเนาะ <chuckles>
ไอหงอคงนี่อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยจะต้องไปพร้อมกันกับพวกไอ้แก่เหรอวะทำไมมันไม่ขึ้นไปก่อนวะไอ้พวกเฒ่า
อุ๊ยแรงมาก <chuckles> ไอ้แก่นี่ใครครับ
ไอ้พวกปีสี่พวกนั้นไอ้พวกแก่ๆอยู่เนาะ
<chuckles> ไหนน่ะ
อิว
เท่มากเลยครับ
ไม่แล้วคนรู้เรื่องอ่ะไปรอบสามหมดเลยพวกทำโปรเจกต์ไปรอบสามหมดเลย
ถ้า ทุกคน
พวกรอบรอบสามไปยืนไปยืนก่อน
ไม่เคยรถขึ้นรถคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์แล้วก็
คะแนนเต็มหนึ่งร้อย
ขึ้น ว่า การขึ้นรถคันนี้จะสนุกแค่ไหนเนาะ
ชื่อธรรมรักษ์บำรุงสุขครับ
มาไปย่ำไหน
เออเรายังไม่ได้แนะนำตัวเลยเนาะเราชื่อนาย Punnasit Datha พันธ์ศึกษา บี หกหนึ่งเจ็ดหกสองสอง
คุณพามาดูโปรเจกต์วันนี้นะครับ
ผมมาดูโปรเจกต์ครับ น่าจะมาดูเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรครับ
เป็นเจ้าของโปรเจกต์
โอ้ย
ถ้าเป็นหัวไหนเห็น
เป็นเจ้าของโปรเจกต์
ช่วยพูดเกริ่นๆหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยพูดเกินว่าทำอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ข้างในจะมีเอ่อเป็น
เป็นคนดังทุกคนต้องถ่าย
ฟาร์มเอ่อเป็นฟาร์มหมูนะครับ แล้วก็จะมีการ ถ่ายเอ่อตักหรือถ่าย มูลของสุกรครับ ออกมาเพื่อ ระบายทิ้งแล้วก็นำไปผลิตเป็นไบโอแก๊สครับผม
เขาว่าข้างในมีฟาร์มไก่ชนจริงไหม
มีครับนี่ครับเจ้าของนั่งอยู่นี่ครับนี่ครับ
เอ้า
สัมภาษณ์หน่อยฮะ
นนท์สุธานนท์
ชื่ออะไรเหรอคะ
โอ้กำลังจะตกรถเลยครับ ได้จังหวะมาก
แนะนำชื่อหน่อยฮะ เจ้าของฟาร์มไก่ชน
ผม นายสุธานนท์ชัยมูลครับรหัสนักศึกษา บี หกหกสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าครับ
ช่วยอธิบายลักษณะของไก่ชนที่ดีให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ก็คือ ไม่เกี่ยวเลยนะ
เกี่ยว เกี่ยวนะพูดไปก่อน
เป็นมูล
อ๋อข้างในมันเป็นฟาร์มไก่
เป็นมูลให้ครบยี่สิบห้านาที
ของของมอนะครับ ก็คือมันไม่ใช่ฟาร์มไก่ชนครับมันเป็นฟาร์มไก่เนื้อ อันนี้คือทุกคนเข้าใจผิดนะครับมันเป็นฟาร์มไก่เนื้อ
แล้วไก่เนื้อนี่ตีได้ไหมคะ
ตีได้ครับแต่ว่าใจมันออกไปครับใช่ครับ
ใจออก
อาจจะเอาไม้ตีก็ได้
ใช่
แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไม่แข็งแรง
ใจเฉาะครับ เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมกันครับเขาก็เลยเลี้ยงขายเนื้อกันครับ
ขายเนื้อกับ
ใช่
ไข่ใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้น่าจะ ขายไปหมดแล้วครับ ยังไม่มีไก่เลยครับต้องรอ
เจ้าของจริง เจ้าของจริง
อันนี้เป็นเจ้าของตัวจริงนะครับ
รู้ลึกรู้จริง
ไก่ชนฟักไข่ได้ไหมครับ
ไม่ตรงนั้นนะคะตรงตรงนั้นนะคะเป็น
เลย
อุ้ยนู่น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 ไข่ไข่อยู่ตรงนู้นไข่อยู่ตรงนู้นทุกคนเห็นไหมคะเขากำลัง
อันนั้นไข่นกกระจอกครับ
สี
อ๋อโทษ
สี
ล้อเล่นล้อเล่น
สีไข่ค่ะนะไข่นกกระจอก
ไข่ครับ
เป็นที่เก็บไข่นะคะ
ใช่
ทุกคนคะ ตอนนี้เราจะพามาตัดสวนหย่อมกันซึ่งนี่
ชื่ออะไรครับ
ก็จะเก็บ
เราก็ได้รู้จักเจ้าของฟาร์มไปแล้วสองคนนะวันนี้ ซึ่งเราก็จะค้นพบเจ้าของฟาร์มคนต่อไปเรื่อยๆซึ่ง
อยู่ระวังระวังนะบอกไปดูนะ
ถ้าเราเจอเราก็จะถ่าย
สวัสดีค่ะทุกคน ร้อนไหมคะ ร้อนเหมือนกันค่ะ
เพื่อนสนุกมากเลย
อ๋อ นี่เป็นเจ้าของฟาร์มงัวน้อยค่ะ
น่าฟาร์มวัวน้อย เมื่อกี้หมอบอกอ่ะ ฟาร์มแนะนำตัวหน่อยฟาร์มวัวน้อย
ไปค่ะ เราอยู่กับประชากร
สาว สาวอะไรนะคะสาววีหกหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเก้าสามนะคะ
คนเยอะสะบัดค่ะตอนนี้เรามาเต้น TikTok กันช่วงนี้เพลงอะไรกำลังฮิตคะ
ได้ค่ะตอน
เพลงเพลงอะไรกำลังฮิตคะช่วงนี้
ตื่นมานี้เราก็ต้องไป อ่าไปเก็บขี้วัวนะคะคือเอา เอาเอาอะไรนะคะ เอารถเอารถดันที่ออกมาจาก
นี่เพื่อนของเราก็จะมาแล้วนะคะ ก็คือพี่ป๊อปเนาะ พี่ป๊อป แนะนำตัวกันเลยฉันคือวิทยากรที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับฟาร์มมทสนะ
ก็คือ
ชื่อ Punnasit Datha รหัสนักศึกษา บี หก หนึ่ง เจ็ด หก สอง สอง เนาะ และนี่เรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีวรวกิจรหัสนักศึกษา บี หก หก สี่ แปด สาม สอง เก้าค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะคะ ซึ่งก็ได้เจอกับ
<laughs> วิทยากร
วิทยากรเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้นะคะเราก็มาดู อ่าถังเติมอากาศใช่ไหม
อ่าอาจจะใช่ อาจจะใช่เล่าก่อนเล่าก่อน
ถังเติมอากาศที่ฟาร์มหมูนะคะ ซึ่งเราก็จะไปดูข้างในว่าเอ่อเรื่องราวมันเป็นยังไง
เอ่อว่า
มันมีระบบอะไรบ้างยังไงให้เราได้ศึกษาเป็นวิทยาทานนะคะ
อ่าเอาง่ายๆ ใช่ โอเค ก็คือด้านในว่าเราจะศึกษาเนาะว่า ในระบบฟาร์มมอเตอร์สอเนี่ย ที่ฟาร์มหมูเขาทำอะไรกันบ้างอืม
ใช่เนาะเราก็จะมาศึกษา
วันนี้เรารออะไรเอ่ย วันนี้เรารอขึ้นรถใช่ไหม
ใช่เพื่อที่จะไปเขาให้รอบละเท่าไหร่นะคะ
รอบละสี่สิบคนใช่ซึ่งตอนนี้เราก็ไปสองรอบแล้วแต่เราไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นรอบไหนเนาะอาจจะเป็นรอบสุดท้ายเออ
สี่สิบคนเออ อืมอาจจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งรอบสุดท้ายก็ไม่เป็นไรขอแค่เข้าเรียน
อือฮึ อืม
ทาสดาทันนะคะ
เออใช่เนาะว่าเราต้องเรียนตอนบ่ายสาม
เพราะว่าเรามีต่อ ถูกถ้าเข้าเรียนไม่ทันนี่ก็จะขาดเลยนะคะแต่ <laughs>
พี่ อ๋อสุดยอดเลยล่ะ <laughs> พี่ป๊อปได้ไปอัดคลิปจุดแรกจุดจุดแรกหรือยังคะ
ไปอัดมาแล้วค่ะ
ซึ่งเราก็ยังเนาะเรายังไม่ได้อ่านซึ่งไม่เป็นไร
เอาเหรอ นี่ไปอัดมาไม่รู้ว่าอาจารย์เนี่ยจะให้ทั้งหมดกี่นาทีเนาะ
<laughs>
แต่ว่าเราอัดมาแล้วประมาณสิบห้านาทีแล้วจุดตรงนั้นจุดเดียว
อืม มีคนฝากมาบอกว่า ต้องเก็บจุดคลิปละยี่สิบห้านาที เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตกใจค่ะ เพราะว่าเรานะคะเก็บสิบห้านาทีเนี่ยก็เดินวนแล้ววนอีก
อืม ใช่
มันก็ยังไม่ครบเนาะซึ่งเราก็ดูทุกระบบแล้ว
อืม ก็จริง
ซึ่งยี่สิบห้านาทีเนี่ยอาจจะไม่ถึงอาจจะต้องไป slow คลิปแล้วก็เป็นพูดอธิบายแทน่เนาะ
ใช อาจารย์นิตยามีความเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้เลย
คอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างนี้นะคะ
<laughs> เย้ มหัศจรรย์เลยล่ะ
ถูกค่ะ นี่นะคะ เหมือนขนส่งอะไรทั้งอย่าง เบอร์นะน้ำทิพย์โบกมือก่อน
<laughs>
นี่นะคะ เหมือนขนส่งอะไรทั้งอย่างกระจังกระจัง
แรงงานพม่าหรือเปล่า
อาจจะใช่
สุดยอดเลดี้กาก้าสุ
<laughs> ถูก
ด
อันนี้ไปไหนกันคะเนี่ย
ๆ โบนัสไปไหนกัน
ไอ้ปลาโดนโซล่า
<laughs>
ไอ้ปลาเป็น เป็นหมา โอเค นี่เขาก็กำลังไปกันนะคะ
ใช่ เขากำลังไปกัน
อันนี้เหมือนจะเป็นเซตที่สองเนาะ
เซตที่สามแล้วเซตที่สาม
เซตที่สามแล้วนะคะ เราน่าจะไปเซตที่สี่
เป็นเซตสุดท้าย ที่จะไปกับแก่
ซึ่งน่าจะ
ไปกับคนแก่คนเฒ่า
ถูก ถูก จับดีๆ
มหัศจรรย์มาก เป็นอะไรที่
ถูกค่ะ เราเราเราไปหาวิทยากรคนที่สองแทมกันไหมคะ
ประสบการณ์ใหม่ๆ ไป ไปกัน
อันนี้ก็คือนางสาวพุทธิดาเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวให้
เอ่อแก๊สมีเทนนะคะ ที่เราใช้ในการทำ
โอ้ มหัศจรรย์มาก เขาเรียกว่ารถไถนานะครับ ซึ่งสามารถที่จะเอ่อ ทำได้หลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการไถนา การเก็บ ของหรือยกของ เข็นได้เนาะ โอเค วันนี้เราก็จะ มาพูดความรู้ต่างๆบ้างเนาะว่าฟาร์มมสสเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกเลย เมื่อเข้ามาแล้วจะมี จริงๆแล้วจะฟาร์มมสสจะไม่ได้มีแค่ฟาร์มหมูเพื่อที่จะเอา กากหมูเนี่ยไป บำบัดเพื่อทำไบโอแก๊สอะไรแบบเนี้ยไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ซึ่งมันมีหลายแห่งเลยไม่ว่าจะเป็นโรงงานด้านสัตว์ปีก ด้านโคนมเนาะหรือด้านแกะอะไรอย่างเงี้ยคือฟาร์มมสสเนี่ยมีหลายด้านมากๆเลย ที่จะแบบส่งต่อ ไอ้ธุรกิจหรือเศรษฐกิจหรือง่ายๆคือเป็นแนวทางในการ เอ่อ ที่เขาเรียกนะวัฏจักรการใช้ชีวิตหรือการดำรงชีวิตอย่าง พอเพียงแล้วก็ประหยัดเนาะเขาก็จะมีแบบ เราก็เป็นตัวแทนที่มาดูเนาะว่า ลักษณะฟาร์มมสสเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะซึ่ง เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นตัวแทนมาศึกษาความรู้ต่างๆในฟาร์มมสส โดยที่จุดแรกเนี่ยเราไม่ได้ไปเนาะซึ่งเราก็ต้องไปเก็บข้อมูลในภายหลังแต่ตอนนี้เป็นจุดที่สองที่เราจะมาก็คือฟาร์มหมูนั่นเองซึ่งฟาร์มหมูก็จะมีโรงงานหลักก็คือ โรงหลักก็คือโรงหมูเนาะไว้ ให้หมูได้อาศัยเนาะแล้วก็ มีผลประโยชน์ก็คือใช้ อุจจาระหมูเนาะหรืออุจจาระสุกรเนี่ยไปใช้ในการทำไบโอแก๊สโดยวิธีการที่นำ นำขี้หมูเนี่ยไป ไปหมัก แบบไร้อากาศเพื่อทำให้เกิดแก๊สนะครับแล้วนำแก๊สตรงนั้นมาเป็นแก๊สชีวภาพเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์มาไปใช้ในพลังงานหรือแก๊ส หุงต้มเนาะซึ่งเราอาจจะไม่ได้มีความรู้มากแต่แต่ว่า แต่ว่า มันสามารถได้นำสิ่งนี้ไปทำได้หลายๆอย่างเนาะก็ ความรู้เราก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปศึกษา เอ่อให้อาจารย์เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ ฟาร์มมสสนะครับว่าเอ่อจะมีอะไรมากกว่าสิ่งที่เราบ้างและเป็นสิ่งที่มีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าเนาะ โอเค
ได้แล้ว ไม่เกิดการสูญเสียใดๆนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่โรงงานส่วนใหญ่นะคะ เลือกที่จะมีเอ่อบ่อไบโอแก๊สนะคะในการทำเนาะ
Let's go let's go
ส่วน
อาจจะสงสัยว่าน้ำจากไบโอแก๊ส
และเราก็ถึงคิวของเราแล้วที่เราจะได้ขึ้นรถอีแต๊กนะครับเป็นอะไรที่มหัศจรรย์แล้วก็พูดรอบที่ล้านแปด แน่นี่คือรถของเราที่เราจะได้ขึ้นเนาะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเดี๋ยวเราจะพาทัวร์การขึ้นรถเนาะว่าลำบากหรือสบายแค่ไหน
นี่ครับนี่ครับรถ
โอ๊ยร่วงเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
ที่จะ ไป ไป
รถมาแล้วค่ะ เราเป็นรอบที่เท่าไหร่
รอบที่สี่มั้งคะ
ใช่
ตอนนี้เหมือนขนแรงงานพม่าเลยค่ะ
จากที่เราว่าคนอื่นเราก็เป็นเหมือนกัน
ถูกตอนนี้เรากำลังจะดำเนินตามเพื่อนเพื่อนเลยนะคะ ยืนบนถนนคนสู่เพื่อความความหวัง
มาค่ะพันอาจ
ใครชื่อพันอาจ
คุณนะสิ โปรสีของเรานะคะ มาแล้วคุณได้กี่ทีแล้วคะ
ไม่รู้ เราอัดเออเราอัดไปเรื่อย
อ้าว ทำไมไม่ขึ้นมา มันขึ้นมาได้อยู่ ไม่ต้องไประวังทัศดานะ
เจ้าของฟาร์มไก่
ๆ เราคนงานวะ
เจ้าของฟาร์มทำไมไม่มาด้วยล่ะคะ
เจ้าของทำไมไม่มา
เออเจ้าของฟาร์มไก่ชนอ่ะ
ทำไมเจ้าของฟาร์มไม่มาทุกคนคะ
ก่อนพี่ป๊อปนี่แหละแน่นเลย
ไอ้แค่จะขี่ก้อนเมฆไปหรอ
เพราะมันกระชากจับ
เอ้ย
คุณเป็นยูทูบเบอร์
บิวไม่ตกแน่
อย่างน้อยคนตก
เออ ก็ไม่ได้แล้วนึกพี่บอกฉันว่าอุ้ยรถได้อยู่ไม่ได้ค่ะ
โอ้โหรถขนฝันนะครับตอนนี้ผมกำลังพาไปแข่งฟุตบอลนะครับตอนนี้
หมอนทองเหรอที่หมอนทองบ๊ายบาย
อยู่ที่ไหนไปที่ไหน
ทำไมกล้องเขา
ไปที่เอ่อเอ่อเอ่อบ่อไบโอแก๊สนะคะจะไปดูกันว่า
แข่งบอลที่ไบโอแก๊สเหรอ
เหมือนพม่ากำลังไปทำงาน
นึกว่าไปแต่รอบแรกนะคะเนี่ยแต่รอบสี่นะคะเนี่ย
อาจารย์จะ
โอ้ my god
จะพูดจริงหรือเปล่าว่ามันไม่เหม็น
อ้าว
อาจารย์บอกว่ามันจะไม่เหม็น
ทำไม
ผมจะรอดู
ก็เสียงทุกอย่างอยู่ในกล้องไงโว้ยนี่อัดคลิปยาว
นี่ถ่ายคลิปยาวเหมือนกัน สิบเก้านาทีแล้วเนี่ยนี่พูดทุกคนพูดแต่กันหมดเลยนี่ไปซื้อ
เออเดี๋ยวกูใส่เซนเซอร์ทั้งคลิปเลยแหละไม่รู้เรื่อง
โอ้โหทุกคนตอนนี้เหมือนไปอยู่ครูครับ
ว้ายไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราตกรถนะคะ ทุกคนก็จะได้ประสเออสำหรับประสบการณ์ไปกับเรานะคะ
เรากำลังจะไป
เพื่อนไปเอาอะไรมากินเนี่ย
ไบโอแก๊สกันค่ะ
อร่อยไหมเพื่อนอยากกินด้วยจ้ะ
เราก็คือสัตว์คนหนึ่ง
นี่มีประชากรกลุ่มสุดท้ายที่ยังไม่ถึงไม่ทันขึ้นรถนะคะ
บอกให้กล้องเลยค่ะบอกให้กล้องเลยค่ะ
แล้วดูหน้าดำหน้าแรงเลย
โอ้ยหอนดิ
เลี้ยงไม่อยู่ เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นโอ้ ไปกันค่ะทุกคน
ไปไป จะเกิดอะไรขึ้นกินไว้ก่อน
โอเคเมื่อกี้นะคะเรา adventure กันนิดหน่อย
อาคารแรกที่เราจะเข้ามาก็คือ โรงเรือนวิจัยสัตว์ปีกหงส์นะครับ มีผักให้ไก่กินด้วย
ไม่มีไก่แล้วมีขี้ไก่ได้ยังไง
ไก่ออกไก่ออกไปแล้ว
อันนี้โรงอะไรเอ่ยโรงเก็บของหรือเปล่า โรงต่อมาเป็นโรงอะไรเอ่ยโรง โรงหมูหรือเปล่า อันนี้มีหมูนะครับว้านั่นไงเพื่อนๆอยู่ตรงนู้น
อันนี้คือกล้องสุกร
อันนี้ก็คือถึง โรงหมูแล้วนะคะ
รอบแรกใช่ไหม my friend ก็คือเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้โอ้
โอ้โหรถดับ
โอ้โอ้
สนุกไหมคะอาจารย์
รถดับแล้วนะฮะ
รถดับแล้วครับตอนนี้เกิดเกิดเหตุการณ์ชุลมุนมากเลยครับรถดับ
ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจที่จะจอดทิ้งเราตรงนี้หรือว่ารถดับนะคะ
กลิ่นเริ่มมาแล้ว
อ่ากลิ่นเริ่มมาแล้ว
อุ้ยตรงนั้นมี
ไหนครับแต่ผมมาถึงบ้านผมได้กลิ่นเลยครับผมยังไม่ทราบเลยครับว่าอาจารย์บอกว่ามันไม่ได้กลิ่นเลยผมได้กลิ่นเลย
ทุกคน มีใคร สัมผัสได้กลิ่นหรือไม่ ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจ ทุกคนต้องได้ลองสัมผัสจริงๆ แต่ว่าก็แปลกเนาะว่า เราก็เคยมาแล้ว แต่ว่า เรา รู้สึกว่ารอบนี้เหม็นมากๆ อาจจะเกิดอุบัติเหตุที่ มีอุจจาระของ หมูนะครับ เยอะเกินไปหรือเปล่า
โชเฟอร์อุ้ยมีดอกไม้ตรงนี้หนึ่งดอก
เพื่อ นี่
พันอาบก็คือเหยียบเลยแรงมากค่ะ
ผมจะพาไปดูนะครับ
และนี่ก็คือที่อยู่อาศัยของหมูนะครับ โดยที่เราไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้ว อาจจะทำให้สุกรนั้น ตื่นตัวได้นะครับ ก็เลยต้องให้พื้นที่ส่วนตัวหน่อยเนาะ
อยู่ในสิ่งแวดล้อมมาแล้วตรงนี้ครับ
และต่อไปที่เราจะเดินไปก็คือ บ่อไบโอแก๊สนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่นำขี้หมูนะครับไป อ่าหมักโดยที่แบบไร้อากาศหรือที่เรียกว่า anaerobic นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าสะอาดไหมสะอาดนะครับ แต่ว่าอาจจะมีกลิ่นเล็กน้อยหน่อยนะครับ ซึ่งไม่มากเท่าไหร่ และอันนี้คือ อะไรเอ่ย อันนี้คือไม่ใช่พื้นนะครับ เขาเรียกว่าบ่อ
เพราะว่า เอาไปให้ไก่เพราะไก่จะได้
บ่อแหนนะครับที่นำผักที่อยู่บนหน้าของพื้นน้ำนะครับ ไปให้ไก่กินนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่พื้นหญ้านะครับ มันคือบ่อน้ำนะครับ ที่เลี้ยงอะไรเอ่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
ไก่ค่ะ
<laughs>
อาจจะเลี้ยงหมูอุ้ยอันนั้นคือพองพองอันนั้นคือไบโอแก๊สหรือเปล่าทุกคนคะ
ที่มันพองอยู่ตรงนั้นก็คือไบโอแก๊สเนาะ
ว้าว ได้คำตอบจากคนทุกคนค่ะว่าคือบ่ออะไรคะ
เอาไหนเอา
บ่อพองพองไบโอแก๊สค่ะ
ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นหมูการ
จะมีวิทยากรก็คืออาจารย์วิชาเรานะครับ จะให้คำแนะนำอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับว่าอาจารย์เนี่ยจะให้ความรู้อะไรกับเราบ้าง เรามาฟังแบบเงียบๆกันนะครับ